ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผมเกมอัปเดตมาแล้วนะฮะ ขอดูอีเวนต์ก่อนละกัน อีเวนต์ อีเวนต์ อีเวนต์ก็ อันไหนวะ อ๋อ เจลีกเกี่ยมเลย ผมว่าเจลีกเล่นง่ายสุดแล้วในสำหรับอีเวนต์แจกทองอะนะ เป็นตัวที่เล่นง่ายเพราะว่า มันเป็นตัวที่ใช้ดาวในการแลกและแม่งมีครบทุกตำแหน่งนะครับผมมันไม่เหมือนพวก พวกแบบลีกสเปนลีกอังกฤษอะไรเงี้ยที่ให้เลือกกันนะหรือไม่ก็พวกทีมชาติอย่างเงี้ยเล่นยากเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือจบเลยเจลีกแลกสบาย ไม่ต้องอัพวิวนะครับผมโอเค มา อีเวนต์อย่างอื่นล่ะ ลิเวอร์พูลมาแน่อะมามาแน่ๆมีแน่ๆเปิดแน่ๆไม่มีแล้วโอเค ไปเปิดแพ็กกันดีกว่าสำหรับ CLUB Selection ของลิเวอร์พูลนะครับผมสามครั้ง ดิโก้โจต้าเก้าหก ว่ะอลิสันเก้าห้าอลิสเตอร์เก้าสี่ นะครับผม ในชุดนี้มีตัวใหม่ก็คืออลิสเตอร์แล้วก็ โซบอสไลนะครับผมโซบอสไลนะโอเค โจต้าเก้าหกว่ะ มันใช่เหรอวะ ดิโก้โจต้าเนี่ยนะ เก้าหกเลยว่ะ นะครับผมถ้า ถ้ากักโปแต่กักโปเก้าหก แต่แต่ปกติกักโปเนี่ยเก้าห้าอยู่แล้ว โจต้าเนี่ย ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดหรือมั้ง ถ้าเก้าหกอะนะโจต้าใส่เบอร์อะไรวะไม่รู้อีกกู โอเคไป สามครั้ง อยากได้โจต้า อยากได้อลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลนะครับผมไปสามครั้ง นะครับผม สามครั้ง สามครั้งได้ใคร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละคนใส่เบอร์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลซะด้วยสินะ มันต้องไปเรียนอังกฤษอยู่แล้วนะครับผมลิเวอร์พูลนะ เบอร์อะไร เบอร์สองเหรอ กองหลังแน่ๆแหละเออ โจโกไม่ใช่ โกเมส โอเคโกเมสถูกแหละ โกเมส ทำกันได้นะครับผม ทำกันได้นะ โอ้โห เปิดมาทีก็จบเลยฮะ โอ้โหอย่างชอบเลยว่ะโจโกเมสว่ะนะครั้งที่สองนะฮะ สักหน่อยไป สักหน่อยไป นะสองตัวใหม่ไม่ได้ก็ขอโจต้าแล้วกัน นะ ยังไงวะเนี่ย ใครวะ เบอร์แปดเหรอ เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ แต่ใครไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห สมบอสไลน์ได้อยู่นะ รู้สึกว่าจะเวลตันเก้าสี่นะ แจม มาแล้วครับผม มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง นะ มาแล้วหนึ่ง โอเค ครั้งที่สอง ครั้ง เอ้ย ครั้งที่สอง ครั้งที่สามดิ หมดแล้วนะ ครั้งที่สาม โจต้าไปจบๆไป ได้ปะวะ ได้ปะวะ แต่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยเพิ่งโดนใบแดงไปนะ เบอร์ยี่สิบมีสิทธิ์เป็นโจต้า ใช่ไหม โจต้าหน้าอย่างนี้เหรอ ไม่เหมือนเลยว่ะ ไม่เหมือนแต่ก็ใช่นะครับผม หน้ามันไม่ค่อยเหมือนอะมันมันหงายขึ้นมาแบบงงอยู่ เอ๊ะ มันก็คล้ายๆ แต่มันไม่ได้เหมือนแบบเหมือนตัวอื่นไง ดีโก้โจต้ามาว่ะ ถือว่าไม่เกลือนะ ถือว่าไม่เกลือนะครับผมสำหรับดีโก้โจต้ามาในรอบนี้ โอเค ถือว่าไม่เกลือหายไปแล้วนะครับผมสองตัวที่อยากได้คือมาก็คือ ก็คือ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ นี่นะครับผม โซบอสไลน์นะครับผม แล้วก็ดิโก้โจต้านะครับ อย่างเจียม แต่โกเมสเนี่ย อืม ถ้าเป็นคนตัวอื่นยังโอเคอยู่นะ แต่เป็นโกเมสเนี่ย เออ จบเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเปิดแพ็คลิเวอร์พูลถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม คุ้มอยู่นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.